สร้างของเล่นด้วยกระดาษ1แผ่น นี่คือของเล่นในตำนาน ตุ๊กตากระดาษเปลี่ยนชุดจ้า สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยงณท่าตอนในห้องเรียนแฮนด์เมดนะคะ วันนี้ครูก็จะพาทุกท่านมาทำตุ๊กตากระดาษเปลี่ยนชุดแบบยุค 90 นะคะ นี่คือหนังสือที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็จะเรียกว่าบ้านตุ๊กตานะคะ ก็จะมีชื่อของน้องติดอยู่ นี่คือชื่อของแนนซี่แล้วก็ซูซี่นะคะ พอเปิดดูปุ๊บ นี่เลยค่ะทุกท่าน แนนซี่และซูซี่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ <laughs> ก็จะมีชุดตุ๊กตาแล้วก็น้องตุ๊กตานะคะ บ้านหลังนี้มีอยู่2คนนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนชื่อติดนะคะ ถ้าบ้านของเรามีคนอยู่หลายคนก็จะเปิดหน้าถัดไปแล้วเอาน้องตุ๊กตาเสียบไว้นะคะ เขียนชื่อติดไว้เพื่อว่าจะได้ง่ายต่อการหานะคะ นี่คือเป็นของเล่นยุค 90 นะคะ สมัยก่อนโน่นนะคะ ผ่านไป 30 ปีนะคะ ตอนครูเอี้ยงเป็นเด็กประถมนะคะ ก็จะเล่นกันแบบนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นการย้อนวัยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ บ้านของแนนซี่แล้วก็ซูซี่ก็จะมีชุดเยอะแยะเลยค่ะ วิธีการใส่นะคะ เราก็เลือกชุดมาแล้วก็ทาบไปที่ตัวตุ๊กตานะคะ แล้วก็มันก็จะมีเป็นตัวล็อกนะคะ ล็อกตรงไหล่นะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะใส่ชุดแบบนี้ ต่อไปใส่ชุดกี่เพ้านะคะ นี่เลยค่ะ เลือกใส่ น้องก็จะใส่ชุดนะคะ แล้วเราก็จะจับตุ๊กตามาคุยกัน แล้วก็เล่นกันนะคะ ตามประสาเด็กๆผู้หญิงนะคะ แบบนี้ก็คือจะช่วยสร้าง เขาเรียกว่าสร้างความคิดสร้างสรรค์สำหรับเด็กผู้หญิงที่จะชอบออกแบบ เหมือนกับดีไซเนอร์นะคะ ว่าเราอยากจะได้ชุดแบบไหน อยากจะใส่ชุดอะไรไปออกงาน เราก็สามารถออกแบบได้นะคะ คืองานนี้ก็ต้องใช้จินตนาการล้วนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกัน การไปช้อปปิ้ง การสร้างเหตุการณ์สมมุตินะคะ ก็จะต้องใช้จินตนาการไอเดียนะคะ สมัยนี้เด็กๆก็สามารถนำตุ๊กตากระดาษมาเล่นได้นะคะ มันเพลินๆด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็จะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่นะคะ ก็สามารถช่วยน้องๆในการวาดแล้วก็ออกแบบได้นะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเตรียมกระดาษเปล่านะคะ ซึ่งเราจะวาดรูปตุ๊กตาก่อนนะคะ ซึ่งควรจะเป็นกระดาษแข็งนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะวาดส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวนะคะ ลงมา ส่วนใหญ่ตุ๊กตานี่ก็จะใส่ชุด ชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าจะง่ายในการเปลี่ยนชุดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือขาแบบยอดนิยมสมัยก่อนนู่นนะคะ อันนี้เป็นภาพจำสมัยตอนครูเอี้ยงเป็นเด็กนะคะ ก็จะชอบวาดลักษณะนี้นะคะ คือฝีมือก็ยังคงเดิมแบบเด็กในช่วงนั้นนะคะ ก็จำได้คือชอบวาดแบบนี้นะคะ ก็เลยมาส่งต่อไอเดียนะคะ มือส่วนใหญ่ก็จะกางออกนะคะ เพราะจะง่ายต่อการเปลี่ยนชุดนะคะ ทรงผมนี่แล้วแต่นะคะ ว่าจะเป็นผมสั้นผมยาวนะ นี่เลยค่ะ พอเราวาดทรงผมเสร็จเราก็มาลง วาดตกแต่งหน้าตานะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่แบบตาโตนิดนึง มีขนตายาวนะคะ โอเค แบบนี้เราก็ระบายสีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ตุ๊กตาของเราฉีกขาดง่ายนะคะ ก็จะใช้ เป็นสติกเกอร์ใส่ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีนี่แหละค่ะ วิธีดั้งเดิมคือใช้สกอตเทปใส่ขนาดใหญ่นะคะ ก็แปะทับไปนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับน้องตุ๊กตานะคะ แล้วก็ตัดนะคะ และแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับตุ๊กตาตัวใหม่ของเรา ตัวนี้ครูเอี้ยงจะตั้งชื่อว่าน้องพิงกี้นะคะ ดังนั้นก็จะมี อยู่3คนนะ พิงกี้ ซูซี่ แล้วก็แนนซี่นะคะ ทั้ง3คนก็จะเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเรามาวาดชุดให้น้องพิงกี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ เอาน้องมาทาบที่กระดาษนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็สร้างสรรค์ไอเดียเลยค่ะว่าจะวาดชุดแบบไหนอย่างไรนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกี่เพ้านะคะ เพราะว่าน้องซูซี่กับแนนซี่มีแล้วนะคะ ดังนั้นน้องพิงกี้ก็จะต้องมีนะคะ เผื่อว่าไปออกงานด้วยกันก็จะได้ใส่ชุดแบบสไตล์เหมือนกันนะคะ เราก็วาด ลวดลายให้สวยงามนะ กระดาษ1แผ่นนะคะ สามารถวาดได้ 6-7 ชุดนะคะ แล้วก็เราก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ตัดชุดให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปไว้ในบ้านของน้องๆนะคะ ถ้าเราจะเล่นเราก็ค่อยเปิด แล้วก็นำชุดมาใส่ให้น้อง แล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ สำหรับเด็กๆยุคนี้ก็เล่นได้นะคะ ก็ ค่ะ ครูเอี้ยงก็ขอฝากด้วยนะคะ สำหรับการใช้ประโยชน์จากกระดาษนะคะ มาทำเป็นของเล่นเชิงสร้างสรรค์ สร้างจินตนาการ สร้างไอเดียให้กับน้องๆหนูๆนะคะ ฝากผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ลองใช้กิจกรรมนี้สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว วาดด้วยกัน เล่นด้วยกัน รับรองเลยค่ะ สนุกและมีความสุข ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ